สวัสดีครับดีบีสัวเถาวันนี้เราก็มาเข้าสู่เทศกาลหนึ่งที่เรียกว่าเทศกาลชุนเจี๋ยหรือเทศกาลตรุษจีนในความหมายของคนไทย
ครับ ครับแต่ตรง
คนข้างๆผมนี่คือเจ๊กุยนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเจ๊กุยพิเศษ
วันนี้มาตาม seasoning ครับ
พิเศษมากเลยครับ เป็นชุดที่สวยงามมาก เป็นธีมจีนนะครับคราวนี้เราก็เลยมาคุยเรื่องตรุษจีนเพราะเหตุผลก็คือว่ามันใกล้เทศกาลตรุษจีนอีกไม่กี่วันละ
ครับ ใช่ครับเร็วๆนี้แหละครับอยู่ในวันที่หนึ่งกุมภาแต่สามสิบเอ็ดเป็นวันไหว้
อ่า อยากให้เจกพูดวัตถุประสงค์ในการที่มีชุนเจี๋ยหรือตรุษจีนในของคนจีนเพื่ออะไรครับ
เขาก็เหมือนวันสิ้นปีคนจีนเนี่ยปฏิทินจีนโบราณเขาเรียกหนงลี่เขาจะต้องมีสามสิบวันเขาไม่มีสามสิบเอ็ดมียี่สิบเก้ากับสามสิบปีนี้เหมือนกับตรุษจีนจะเป็นยี่สิบเก้าแล้วก็วันที่หนึ่งเลยชิวอีกส่วนใหญ่เมื่อก่อนเขาเรียกว่าปูกุยจิเก๋าแม่อย่างปีนี้ยี่สิบเก้าตรุษจีนเนี่ยส่วนใหญ่เศรษฐธุรกิจเศรษฐกิจจะดีเขาพูดอย่างเงี้ยปีที่มีตรุษยี่สิบเก้าวันและตรุษจีนปีต่อไปเศรษฐกิจจะดีแต่ปีที่มีสามสิบวันเนี่ยเศรษฐกิจจะสู้ไม่ได้โบราณของจีน สี่ห้าพัน ปีเนี่ยก็คือปฏิทินของเกษตรเนี่ย
อืม
ของจีนเนี่ยเขาก็มีเรื่องฤดูกาลไงฮะพอฤดูหนาวมันก็คือเก็บเกี่ยวแล้วก็เลยเป็นการเออเหนื่อยมาทั้งปีละก็เฉลิมฉลองแล้วก็เป็นเกี่ยวกับครอบครัวคนที่ไปทำงานต่างแดนหรือคนที่ไปจำเป็นต้องไปรับราชการต่างแดนคือสมัยก่อนเนี่ยชาวนาไม่มีทำงานต่างแดนหรอกมีก็แค่ว่าอยู่ดีๆลูกได้จอหงวนเนี่ยสอบได้ต้องไปทำงานมณฑลนี้เมืองนั้นฮ่องเต้แต่งตั้งไปเขาก็จะกลับมาตรุษจีนตรุษจีนผมว่าเป็นตรุษศาสตร์ของครอบครัวจะเน้นกินข้าวรวมกันตรุษจีนแล้วนะปีใหม่แล้วนะไหว้ฟ้าดินก็จะไหว้วันไหว้แล้วก็ไหว้เสร็จก็มาไหว้ตีจูเอียะพอไหว้ตีจูเอียะเสร็จ ก็ค่อยมาไหว้บรรพบุรุษของไหว้สมัยนี้เขาก็ต้องมีเป็ดไก่เขาเรียกว่าซาแซ สำหรับเจ้านะครับบางคนโง่แซใส่ห่านด้วยใส่ปลาเข้าไปตัวหนึ่งก็จะเป็นห้าอย่างผลไม้ห้าอย่างก็มีกล้วยเป็นหลักเลยกล้วยคนไทยก็จะบอกกล้วยกล้วยแต่คนจีนเขาเรียกว่าแต้จิ๋วเราเรียกว่าเจียวใช้เจียวหก เป็นการดึงดูดลาภทรัพย์สินก็คือเหมือนกับกล้วยเนี่ยกวักทรัพย์สินกวักเงินทองกวักลาภเข้ามาผมชอบพูดว่าลาภมีร้อยประการพันประการเพราะว่าคนจีนเนี่ยเอาคำว่าฮกเนี่ยตัวว่าลาภเนี่ยไปเขียนเป็นโอ้โหลวดลายเยอะแยะเลยมีเป็นพันตัวโง่ฮกโง่ฮกเอาขั้นต้นก่อนลาภห้าประการมีอะไรลาภกินลาภสุขภาพดีลาภยศถาบรรดาศักดิ์ลาภมีความสุขลาภอีกอันนึงคืออะไรอย่างฮกลกซิ่วต้องมีคนหนึ่งอุ้มลูกต้องมีลูกด้วยคือลาภห้าประการแล้วอย่างที่สองเนี่ยเพ่งกล้วยเพ่งกล้วย ผิงกัวก็คือผิงผิงอานอานที่ไออันหนึ่งก็คือไลเขาบอกว่าไลไลก็คือมา
อืม
สิ่งทรัพย์สินเงินทองก็จะมาและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือส้ม ส้มก็คือไต่กิกไต่หลีก็คือมีแต่เรื่องดีๆหลีก็คือมีแต่ร่ำรวยมีแต่กำไรเยอะๆฉะนั้นส้มก็เหมือนบ้านเราส้มหล่นโอ้ยคุณส้มหล่นนี่ว่าพอได้โปรเจกต์ใหญ่ๆบอกโอ้ยส้มหล่นแล้วคนแต้จิ๋วเราชอบองุ่นนะครับ
อืม อืม ได้โชค อืม
เพราะอะไรองุ่นเนี่ยมันชื่อว่าผู่ท้อ
อืม
แต่เขาจะพูดถึงว่าผู่ท้อนี่คืออะไรผู่ท้อคือโอ้ยผู่เท้าเรียวคือกำลังเนี่ยกำลังทะเยอทะยานมังกรกำลังเงยหัวละ
อืม
จะเป็นคนร่ำรวยละเริ่มมีฐานะฐานะเริ่มดีขึ้นฉะนั้นหลักๆอันนี้ก็คือห้าอย่างนะครับทีนี้ผลไม้ห้าอย่างซาแซก็ยังมีน้ำชาสามถ้วยของเจ้าน้ำชาห้าถ้วยคือของติจูเอียะแต่ถ้ามีไหว้เป็ดไก่ต้องมีเหล้านะครับ
อืม อืม
เป็นเคล็ดเลยตรุษจีนนี่คนไทยเชื้อสายจีนขาดไม่ได้ก็คือต้องมีหนมเข่งหนมเทียน
อืม
มันเป็นไฮไลท์เลยหนมเข่งหนมเทียนฉะนั้นไฮไลท์ของตรุษจีนกับศาสตร์จีน
อืม
ที่คนไทยเชื้อสายจีนเมืองไทยก็คือขาดไม่ได้ก็คือหนมเข่งกับหนมเทียน นะครับส่วนเทศกาลอื่นก็หนมไหว้พระจันทร์ก็คือไฮไลท์เขาอยู่แล้วบ๊ะจ่างก็ไฮไลท์เขาอยู่แล้ว
ผมรู้สึกว่าขนมเข่งเนี่ยบางทีเขาทำเยอะมากเลยนะ
ครับเขาทำเยอะเพื่อแจกคุณธานีเรียนใจ
อ๋อเก็บได้นานหรือเปล่า
เก็บได้นาน
อืม
ขึ้นลายังกินได้เลย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยบ้านผมเนี่ยต้องล้างล้างแล้วมาทำอะไรคือคนจีนก็มีกุศโลบายล้างแล้วมันมีเชื้อราเว้ยไม่ได้เขาก็เอาแป้งโกกิอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
แล้วมาใส่ไข่ตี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 แล้วก็มาชุบแป้งทอดโอ้โห
อ่าผมเคยกิน
ลาจากผลไม้กับลากับพวกแป้งเนี่ยไม่อันตรายเท่าลาจากเนื้อสัตว์
อืมอืม
ถ้าลาจากเนื้อสัตว์มันมีซัลโมเนลลาคุณอย่ากินนะท้องเสียทันทีแต่ถ้าลาจากพวก
อ๋อใช่
พวกแป้งพวกผลไม้ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ผ่าออกหั่นออกก็กินได้
อืม อืม
ลาจากแป้งก็ยังโอเค แล้วเราพูดจริงๆพอบอกกินลาลาอะไรเห็ดก็คือลา
เออใช่
เออเห็ดก็คือลาฉะนั้นสุขภาพบางคนถ้าไม่ดีก็อย่ากินเห็ดเยอะอ่ะทีนี้บางบ้านก็จะไหว้หัวกล้วยคือบ้านที่จัดเต็มหน่อยนะหัวกล้วยคือก้อนกลมๆสีขาวๆนะครับแล้วก็มีปั๊มตาแดงๆอันนั้นอ่ะก็เหมือนเค้กเหมือนกันแต่มันทำมาจากข้าวเจ้าหัวกล้วยแปลว่า
หกกล้วย ใช่ใช่
เฟื่องฟูเงินทองก็จะเฟื่องฟู
อืมอืมอืม
บางคนก็ชอบไหว้ซาลาเปาซาลาเปาก็คือเปาเปาก็คือหาเงินหาทองได้มีห่อเก็บไว้ให้ได้นะครับแล้วก็ในนั้นก็มีฟูเหมือนกันฟูแล้วก็เก็บสะสมได้ด้วยซาลาเปากับฮวกกล้วยนางไอ้ฮวกชายคนจะต้องได้เงินได้ทองเยอะแยะฉะนั้นของไหว้สองอันนี้ต้องตั้งติดตัวก็คือสมมุติเราตั้งของเต็มเลยสองอันนี้ต้องติดคนไหว้เรายืนไหว้ตรงนี้มันจะต้องอยู่หน้าเราสุดไฮไลท์เท่านี้ก็ถือว่าโอเคละ
มาตรฐานแล้วนะ
มาตรฐานและอันนี้ครบเซตละแล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณก็
ไม่งั้นไม่หมด
seasoning เดี๋ยวนี้ผมนะปกติผมก็ไม่กินบะจ่างเพราะอะไรซื้อกินมันก็แพงลูกห้าหกสิบบาทแพงทั้งนั้น
เออเออ
ฉะนั้นผมก็จะกินช่วงเทศกาลมัน
เออฮะ
จะได้มี seasoning ชนิดชีวิตความเป็นอยู่จะได้มีเปลี่ยนแปลงเฮ้ยอยากกินอันนี้ว่ะต้องรอไหว้พระจันทร์อะไรเงี้ย
อ่าจริงจริง รอรอรู้จักรอ
ตรุษจีนมีขนมเข่งขนมเทียนบางคนเนี่ยติด ชอบไก่สับสับแล้วไปทอดกระเทียม
กินทุกวันเลย
บางคนช่วงตรุษจีนแบบมันเยอะอ่ะ
อ๋อ
มันก็เอาไปทอดกระเทียมไปเก็บหลายวันได้
ใช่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 ผมก็กินบ่อย
เออหอมอันนี้ก็คือวันตรุษจีนก็จะไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรทำนองนี้ได้หมดนะครับ
นี่วันไหว้วันที่เท่าไหร่
ก็คือ วันที่สามสิบเอ็ดก็คือเป็นวันสิ้นปี
สามสิบเอ็ดก็คือวันสิ้นปี
วันสิ้นปี
ก็คือว่าปีนี้ก็สามสิบเอ็ดมกรา
ครับทีนี้อากงอาม่าบรรพบุรุษต้องไหว้อะไรเพิ่มไหมถ้าอากงอาม่ากี่คนก็ถ้วยชากี่ใบแล้วก็กับข้าวต้องห้าอย่าง
อันนี้เป็นไหว้บรรพบุรุษแล้วไม่ใช่ไหว้เจ้าแล้ว
อันนี้พูดถึงบรรพบุรุษแล้ว
เราก็ต้องจัดเซตใหม่เปล่า
จัดเซตใหม่
ก็ต้องหุงมหาศาลเลย
จัดเซตใหม่จัดเซตใหม่จัดเซตใหม่ก็คือพื้นฐานพอๆกันแต่บรรพบุรุษเนี่ยต้องกี่คนสมมุติพ่อแม่สองคนก็ต้องตั้ง
แล้วจะกินไง เรามารวมกันไม่ได้เหรอไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ
ไม่ได้เพราะว่าเจ้ากับบรรพบุรุษยังเจ้าเจ้าคือเทพบรรพบุรุษคือคนที่เสียไปแล้วผี
เราต้องแยกกัน ต้องแยกกัน เออ อย่างนั้นเราเราจะเราจะไหว้เจ้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาไหว้บรรพบุรุษอีกอีกโต๊ะหนึ่ง
ไหว้ผี มาไหว้ บรรพบุรุษ ใช่อีกโต๊ะหนึ่ง
อ๋อ
โอ้ยแต่บรรพบุรุษจะโต๊ะใหญ่กว่าเจ้าเพราะบรรพบุรุษเนี่ยมันต้องมีบรรพบุรุษเป็นคนไงต้องมีกับข้าวด้วย
อ๋อ อืม อืม
บางคนเนี่ย หรูหราหน่อยกับข้าวสิบอย่างบางคนเนี่ยก็ไปสั่งเหลามาเลยเฮ้ยเอาโต๊ะจีนมาโต๊ะหนึ่งกับข้าวสิบอย่างมุดบรรพบุรุษไหว้พ่อแม่อากงม่าด้วยก็คือสี่คนก็สี่ถ้วยเหล้าสี่ถ้วยเพราะยังไงบรรพบุรุษเนี่ยต้องโดนอาแซอยู่แล้วต้องมีหมูเป็ดไก่อยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อืม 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 อืม
เหล้าสี่ถ้วยตะเกียบสี่คู่ข้าวสี่ถ้วยแล้วก็เลยมาก็กับข้าวสิบอย่างบางคนก็ละเอียดหน่อยอย่างบ้านผมเนี่ยมีหัวเท้าแยกใช้อ้วหัวเท้าก็ตรงกลางจะเป็นปลาแล้วก็มีเต้าหู้เหลืองเต้าหู้ขาวแล้วก็มีตับหมูแล้วก็หมูชิ้นหนึ่งอันนี้หัวเท้าหรือบางคนไม่ถนัดหมูจืดๆไม่มีคนกินต้มหมูเฉยๆไปซื้อหมูแดงมาก็ได้อันนี้เขาเรียกหัวเท้าแล้วใช้อ้วก็คือกับข้าวกับข้าวก็ก็มีขาหมูตือคานะครับแล้วก็ชุงฉ่ายชุงฉ่ายก็คือผักขมไปต้มเป็นจับฉ่ายอันนี้ชุงฉ่ายชุงฉ่ายแปลว่าโอ้ยชุงคุณเนี่ยอนาคตยืดได้ก็คือคุณรวยสิบล้านอีกหน่อยก็เป็นห้าสิบล้านยืดเขาเรียกยืดโอ้ยชุงแล้วก็ต้นกระเทียมกับหมูต้นกระเทียมเขาเรียกซึงเกี้ยซึงเกี้ยเขาพูดถึงมีเงินให้นับอูจีซึงไปซึงอูจีซึงบางคนก็ว่าอีกอันหนึ่งก็คือกูฉ่ายกูฉ่ายทำไมจะผัดกับตับหมูเนี่ยตับหมูเขาเรียกตือกัวตือกัวคืออะไรโอ้ยจ้อกัวคือกูฉ่ายก็คือกูกู้นานๆไหว้แล้วแบบมีอายุยืนยาวมีความสุขนานๆเนี่ยห้าอย่างสรุปไฮไลท์ตอนนี้ก็คือถ้าไหว้บรรพบุรุษก็ต้องมีกับข้าวแล้วก็ต้องมีกระดาษเงินกระดาษทองซึ่งขาดไม่ได้ส่วนเต้าก็มีงิงเตียตัวกิมหรือคอซีส่วนบรรพบุรุษก็จะมีมีคอซีทองแท่งหวงแซจี้
อืม อืมอืม อืม อืม ครับ
หวงแซจี้คืออะไรไอ้สีเหลืองๆแล้วมีตัวหนังสือจีนเยอะๆอันนั้นคือตัวสวดมนต์ไอ้หวงแซจี้ก็คือให้บรรพบุรุษเนี่ยเอาไปแล้วเวลาเขาไปไหว้เจ้าเขาจะใช้อันนั้นไปไหว้เจ้าแต่ถ้าเกิดกระดาษเงินกระดาษทองตัวอื่นทองแท่งอะไรเงี้ยเขาใช้เองถ้าตรุษ ศาสตร์เทศกาลใหญ่เขาจะต้องไหว้สามรอบเหมือนกันเนี่ยจุดรอบแรกกราบไหว้เสร็จจุดรอบสองพอจุดรอบสามเสร็จเก้าก็เหมือนกันนะครับเขาจะไหว้สามรอบแต่เดี๋ยวนี้ผมแนะนำถ้ากลัวเรื่อง
อ๋อ ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็ไม่ต้องจุดสามรอบให้ผู้ใหญ่ในบ้านอย่างเช่นผมเป็นหัวหน้าครอบครัวผมจุดสามรอบลูกผมเมียผมก็จุดรอบเดียวแล้วก็กราบรอบที่สองกราบรอบที่สาม
ครับ ครับ
พอกราบไหว้เสร็จเนี่ยก็ต้องเอากระดาษเงินกระดาษทองไปเผาเผาเสร็จค่อยกลับมาเหี่ยงเหี่ยงของที่ว่าเช่นน้ำชาหรืออะไรเราจะเก็บเนี่ยต้อง ยกคารวะยกคารวะเจ้าเนี่ยต้องหนึ่ง สอง สามแล้วก็ทูลเสมอคิ้วก็เหมือนกับคารวะเลยคือสมมุติเนี่ยนี่เป็นถาดหนึ่งผมก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็ทูลเสมอคิ้วก็คือเป็นการคารวะบางบ้านละเอียดกว่านั้นอีกไหว้ตอนบ่ายเขาเรียกอะไรไหว้หอเฮียตีหรือเหล่าเจ๊กแปะพวกนี้จะไหว้ผีไม่มีญาติจะไหว้พวกที่ว่าเออผีที่ผ่านมาผ่านไปแถวบ้านเราหรืออยู่ในบ้านเราซึ่งไม่ใช่บรรพบุรุษเราก็จะตั้งกับพื้นตั้งกับพื้นแล้วเสร็จหน้าบ้านก็จะจุดขี้ใต้สองอันเพื่อเหมือนกับว่าให้เขาเข้ามาง่ายๆพวกของไหว้ทั้งหมดเนี่ยของไหว้ก็เหมือนกันเหมือนไหว้บรรพบุรุษมีกับข้าวมีอะไรจะต้องปักธูปทุกทุกทุกถาดเขาจะได้กล้ากินไม่งั้นเขาไม่กล้ากิน
ครับ ครับ
เพราะเขาเป็นคนนอกบ้าน
จริงๆแล้วมันเป็นหลักการของคนแต่ละคนที่ต้องบริหารกันเองนะว่าจะไหว้เยอะไหว้น้อย
ครับ
บ้านคนน้อยก็ไหว้น้อยหน่อยบ้านคนเยอะก็ไหว้มากหน่อยก็ไม่เป็นไร
ครับ ครับ แล้วพอเสร็จแล้วตอนเย็นก็จะกินข้าวรวมกันก็มากินฉลองกันแล้วโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะไปที่ไต่ฮ่องกงเขามีเรียกว่ามีพระเก่ง
อือฮะ
พระเก่งคำนี้ก็คือว่าเอาเงินไปทำบุญแล้วก็เขียนชื่อสมมุติผมจะเขียนชื่อบ้านผมเขียนทีละรายชื่อเลยแล้วมาให้ติ๊กอะไรให้ทำบุญค่าอะไรก็คือค่าให้ปีนี้แคล้วคลาดให้สุขภาพดีให้ครอบครัวมีความสุขและเดี๋ยวนี้ยี่สิบบาท
อ่าฮะ เออ อืม อืม อืม
บ้านผมเนี่ยหกคนก็คือทุกคนติ๊กห้าอันหมดแต่พวกลูกผมจะติ๊กสี่พอเพราะอะไรหัวหน้าครอบครัวไม่ต้องติ๊ก
อืม อืม
นะฮะมันจะซ้ำพอคุณทำบุญพระเก่งปุ๊บ
เออ
อันนี้เขาจะสวดมนต์ให้คุณทั้งปีนะเอาชื่อคุณไปตั้งแล้วก็มีพระมาสวดมนต์กันทั้งปีเลย
เออ อ๋อ
ก็ถือว่าเราก็จะได้อานิสงส์ว่าคุ้มครองปลอดภัยแคล้วคลาดตัวชิวอีกผมก็ไหว้ส้มจันอาบขนมอี
อ๋อ อืมอืม ครับ
เพื่อไหว้วันชิวอีกเลยชิวอีกคือพระจีนแล้วไหว้ชิวอีกของปีใหม่เนี่ยไม่ต้องไหว้กระดาษเงินกระดาษทองละ
อ่าฮะ ให้อืม ครับ
เพราะเขาถือว่าเป็นมงคล
ครับ
มีไม่ไหว้กระดาษเงินกระดาษทองมีสามเทศกาลมีชิวอีกไหว้ขนมบัวลอยอันหนึ่งก็คือเวลามีงานมงคลคนจีนเนี่ยมีเจ้าขึ้นสวรรค์ปีนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบหกมกรา
ครับ ครับ อืม
ทำไมเจ้าขึ้นสวรรค์สมัยก่อนเนี่ยเจ้าที่จะขึ้นสวรรค์ก็คือเจ้าเตาบางบ้านที่มีเตาเกาะใหญ่ๆอันนั้นอ่ะเขาเรียกซือเหม่งตีกุงอันนั้นคือเจ้าดูแลครอบครัวดูแลเตาให้ทีนี้เจ้าองค์นี้คือเจ้าขึ้นสวรรค์ก็เวลาไหว้อ่ะก็ไหว้หมดอ่ะเหล่าเอียตีจูเอียก็ขึ้นสวรรค์ได้หมดยกเว้นกงม่านะกงม่าไม่ต้องขึ้นสวรรค์
อืม
เพราะกงม่าไม่ต้องทำ report
อืม
แล้วเจ้าที่ที่เตาเนี่ยเขาต้องขึ้นสวรรค์ฉะนั้นเวลาไหว้เจ้าขึ้นสวรรค์หลักการอีกอันหนึ่ง
อืม
ทุกบ้านก็จะทำความสะอาดศาลเจ้าเขา
ครับ
ตีจูเอียกระถางธูปเอาธูปออกหมดเลยเพื่ออะไรเปลี่ยนกิมฮวยเปลี่ยนอ่างติ้ว
ครับ
เพื่อทำความสะอาดแล้วก็ไอ้ก้านธูปที่มีอยู่เป็นปีบางคนบ้านหนึ่งเป็นปีนะไม่เคลียร์ก็เอาไปเผาทิ้งแล้วก็มีกระดาษเงินกระดาษทองเผาแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือม้ากระดาษนกกระเรียงกระดาษนั่นเนี่ยมีเป็นปึกๆก็สิบสองใบเพื่อให้เจ้าเนี่ยส่งนกขึ้นไปส่งม้าขึ้นไปรายงานเนี่ยอันนี้ไฮไลท์ต่างหากก็คือเรื่องเจ้าขึ้นสวรรค์แล้วทุกบ้านก็จะทำความสะอาดหิ้งเจ้าแล้วก็เปลี่ยนกิมฮวยผ้าแดงข้างหน้ายันที่เวลาไหว้เจ้าแล้วได้ขอยันมาใช้พกติดตัวนะคุณช่วยเอาไปเผาทิ้งให้หมดเลยถือว่าสิ้นปีแล้วเคลียร์ไปให้หมดแล้วก็เดี๋ยวตรุษจีนก็ไปไหว้ใหม่ขอใหม่เจ้าขึ้นสวรรค์ผมแนะนำเป็นไปได้ไหว้เช้าหน่อยเรียกว่าซังสิ่งจ้าแต่เวลาเจ้ากลับจากสวรรค์สายได้เจ้าขึ้นสวรรค์คือยี่สิบสี่ของปฏิทินจีน
อืมอืม
แล้วกลับมาก็ว่าชิวสี่สิบวันขึ้นไปรายงานสิบวัน
อ๋อ รายงานนี้เสียท้องเต้สิบวันแล้วกลับมา
อ่าสิบวันแล้วก็กลับมาตั้งสิงจ้านะครับแล้วตังซิงอั่วก็คือวันที่เจ้ากลับมาสายๆก็ได้แต้จิ๋วเขาไม่มีชั้นสิบแปด
เออ
เขาเรียกว่าจับโป๊ยตีเก๊ก
เออ
นรกชั้นสิบแปด
เออ
บ้านเราคือสวรรค์ชั้นเจ็ดฝรั่งคือชั้นสิบสามไม่เอา
เออ เออ
พอไหว้เจ้าเสร็จแล้ววันที่หนึ่งปีใหม่จะทำอะไรกันตามประเพณีเดิมก็คือเช้าตื่นขึ้นมายกส้มเขาเรียกว่าขังปิงนอเมื่อก่อนเนี่ยถ้าพวกแต้จิ๋วอย่างบ้านผมเนี่ยจะมีส้มจะมีจันอ้าวแล้วก็มีกาหน้าด้วยแล้วก็ยกป้ามามาสวัสดีปีใหม่นะแล้วก็อวยพรแบบภาษาจีนก็คือซิงที่เกียงคางหรือคิงเกียอูใช้อูโหคือให้พ่อแม่เนี่ยสุขภาพแข็งแรงมีลาภมีเงินอวยพรพออวยพรเสร็จพ่อแม่ก็จะทำพิธีกินนิดนึงอ่ะกินจันอัพหรือกินกาหน้าอมกาหน้าไปลูกหนึ่งแล้วก็ให้เงินแตะเอียวในกรณีนี้ถ้าเกิดลูกไม่ได้ทำงานก็พ่อแม่ให้เงินแตะเอียวให้ซองแดงเขาเรียกว่าแตะเอียวแตะเอียวมาจากอะไรแตะโตเอียวเมื่อก่อนต้องใส่เอียมแล้วเอาเงินไว้ในเนี้ยในเอียมเขาเรียกแตะโตเอียวส่วนลูกที่ทำมาหากินแล้วเป็นเฒ่าแก่แล้ว
อืม
ก็คุกเข่าเสร็จอวยพรเสร็จแล้วก็ยื่นซองให้พ่อแม่แล้วจะเริ่มหาญาติได้ก็คือวันที่สองชิวหยีชิวหยีก็จะออกหาญาติเช่นพ่อตาแม่ยายตุจีนสิ่งนี้ตัวทางอ่ามีคำอวยพรนะสิ่งนี้ตัวทางฮวกใช้ฮวกหก
เออ อืม เออ เออ เออ
บ้านเราจะพูดสิงเจียอยู่อี
เออ
สิ่งนี้ฮวกใช้สิงเจียก็มาจากว่าเจียก็คือเจียกัว
ครับ
เดือนอ้าย
ครับ
สิงเจียก็คือเดือนอ้ายใหม่นี้อยู่อีสมหวัง
ครับ
นะครับซิงเจียอยู่อีสิ่งนี้ฮวกใช้ปีใหม่เนี่ยฮวกใช้ร่ำรวยแปะตรงก็จะรับส้มผมไปแต่แปะตรงจะไม่เก็บส้มผมนะ
เออเออ อืม ครับ ครับ
แปะตรงก็จะไปเอาส้มที่บ้านแปะตรงแลกกลับมาเอออันนี้ก็
ครับ
for you
ครับ
ให้ลือเหมือนกัน
แลกส้ม
เออแลกส้มเขาเรียกแลกส้มส่วนใหญ่ไม่เก็บบางคนโดนเก็บเขาจะบ่นนิดนึง
อืม
เฮ้ยปีนี้โชคไม่ดีว่ะโดนเขาเก็บส้ม เออแต่บางบ้านเขาก็ไม่รู้จริงๆเขาก็ไม่รู้ธรรมเนียมว่าต้องไม่เก็บต้องแลก
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ มัน
ส่วนใหญ่ชิวสีก็จะเปิดงานแต่เดี๋ยวเนี้ยคนก็จะมาดูวันเฮ้ยเปิดงานวันไหนดี เมื่อก่อนคือชิวสีเปิดเดี๋ยวนี้ ถ้าวันดีอยู่วันนู้นก็เปิดแล้วแต่ไม่ทำพิธีไหว้
ครับ ครับ
แค่นั้นเองก็คือเปิดร้านแต่วันนี้ยังไม่เปิดงานคือมาหมดแหละ
ครับ
แต่ทำพิธีเปิดงานก็คือไหว้ต้องไหว้ไหว้เจ้าว่าวันนี้เปิดงานทำเฉลิมฉลองมีจุดประทัดอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวนี้ในเมืองเขาห้ามจุดประทัดสงกรานต์
โอ้ สมัยก่อนเนี่ยคนทำงานเนี่ยคนจีนเยอะก็เลยต้องหยุดแต่สมัยนี้มันไม่ใช่แล้วสมัยนี้คนจีนไม่ได้เป็นคนงานแล้วก็เลยไม่จำเป็น
ใช่ ไม่ใช่ อ่าเดี๋ยวนี้คนจีนไม่ได้เป็นคนงานแล้วนะครับสำเพ็งก็ทำกันวันไหว้
เออ ครับ ครับ
ไหว้ก็ให้มา
อืม
แล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จเที่ยงแจกอั่งเปากลับบ้าน
สมัยก่อนนี่มันเมืองร้างเนาะตุจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ร้างแล้วนะเดี๋ยวนี้ปกติเลยทั่วไป
ได้เมืองล้าง ไม่ล้างเดี๋ยวนี้ไม่ล้าง อ๋อแต่ถ้าเมืองจีนล้างนะ
เลย
เมืองจีนเขากลับบ้าน
ได้ข่าวว่าเมืองจีนนี่เขาหยุดกี่วันนะที่เมืองจีนเนี่ย
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
อย่างนี้เขาก็หยุดตามกฎหมายคือสามวันแต่เขาไปแลกเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงมาก่อน
สิ่งที่เมืองจีนทำคือวันหยุดราชการจริงๆคือสามวัน
ใช่
แต่เอกชนล่ะ
เอกชนหรอ
แล้วแต่
เกือบเดือน
เกือบเดือนเกือบเดือนนี่มันจะนานไปหน่อยว่าเราโดยทั่วไปดีกว่าโดยทั่วไป
โดยทั่วไปก็ประมาณสิบวัน
สิบวัน
อืม
แล้วอย่างบริษัทขนส่งล่ะแล้วเราไปส่งของเนี่ยทำไง
ขนส่งเนี่ยยี่สิบวัน
โอ้โห
เคอรี่ยี่สิบวัน
เอ้าแล้วยี่สิบวันไม่ต้องส่งของเหรอ
ไม่ส่ง
เหรอ
คุณก็ต้อง planning ให้ดีๆ
อ๋อยี่สิบวันหยุดไปเลย
เนี่ย อย่างสองวันก่อนเนี่ยสิบแปดยี่สิบเนี่ยเขาเขา
อันนี้หยุดหรือยังตอนนี้หยุดหรือยัง
อยู่แล้วไปถึงไหนแล้วกลับไปถึงบ้านแล้ว
อ๋อ คนกลัวรถติดคนเยอะ
อ่าเพราะว่ารถติดคนเยอะค่ารถแล้วอีกเรื่องหนึ่งอะไร คุณธานีจีนเนี่ยเขาให้นะก่อนตรุษจีนสิบห้าวันก่อนตรุษหลังตรุษจีนสิบห้าวัน ค่ารถอัพได้เลยสามเท่า
ทำไมอ่ะ
เขาถือว่าชุนเจี๋ยคุณอยากกลับบ้านคุณมีเงินค่าขนส่งรถไฟโบกี้พวกนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ชุนยิ่น
เป็นช่วงโอกาสทองในการทำกำไร
แต่จริงแล้วผมถือว่าไม่ถูกอ่ะ
ไม่ถูก
คุณโอกาสทองอะไรปกติกรุงเทพลำปางบางทีวันละสองเที่ยว
ไม่ถูก เออ
ช่วงตรุษจีนนี่ตีขึ้นตีลงตีขึ้นตีลงห้าเที่ยวไปแล้วคุณก็ได้ตรงนี้อยู่แล้วนี่
สิบเที่ยวไปเลย เออ เขาแต่ว่ารัฐบาลจีนกลับมองกลับกันเนาะ
อ่า
หรือให้หรือทำกำไร
ไม่อีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่จ่ายไม่ไหวก็อย่าไปเพราะคนมันเยอะไง
อ๋อ
เป็นการบังคับทางอ้อม
ผมจริงๆแล้วอ่ะเขาต้องการให้ลดปริมาณคนลง
ใช่คุณจ่ายไม่ไหวก็อย่าไป
คุณก็เปลี่ยนวิธีใหม่นะอย่าตรุษจีนอย่ากลับบ้านเนาะไปจับมาช่วงอื่นเนาะ
อ่า อ่า อ่ากลับมาแต่
หรือว่า อยู่พักผ่อนพักผ่อน
ลางานไม่ได้
อ๋อ
เมืองจีนนี่ไม่ใช่ว่าตรุษจีนเขาให้ลาให้จุดนะแต่ถ้าเกิดวันธรรมดาคุณจะมาลานี่ไม่ได้ง่ายๆนะ
อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องบริหารนะ
บ้านเรามาลาเกรงใจเซ็น
บริหาร
ไม่ให้
ไม่ให้คือไม่ให้เหรอ
ไม่ให้คือไม่ให้บางบริษัทเคี่ยวมากพ่อแม่เสียก็ไม่ให้นะ
อ่านี่เป็นโหดไป
ก็ต้องลาออกแต่เราว่าเขาไม่ได้
อืม อืม
มีคนโกหกพ่อแม่เสีย
<laughs>
จริงแล้วพ่อแม่ไม่เสียแต่โกหกอยากกลับบ้านลามีธุรกิจธุระอย่างอื่นอย่างเงี้ยมันเลยเราเข้าใจว่าเป็นที่มาที่ไปเขา
อันนี้เป็นกฎระเบียบที่เขาตั้งกันมาเราก็พูดยาก
ใช่ ใช่แล้วทีนี้ตึกจีนของจีนเขาทำอะไร
อืม
เออถ้ายกเว้นซัวเถานะจะเหมือนเมืองไทยถ้าที่อื่นนะไม่มีไหว้เจ้านะซื้อเป็ดไก่มาเพิ่มเขาเรียกเจียใช่
ครับ ครับ
เพิ่มอาหารแล้วก็พี่น้องพ่อแม่ทุกคน
ครับ
ลูกชายลูกสะใภ้ลูกเขยก็มารวมตัวกันแล้วก็กินข้าว แล้วเดี๋ยวนี้ถึงขั้น บางคนเนี่ยมีตัง
อืม
คืนวันที่ วันไหว้เนี่ยเที่ยงเย็นเนี่ยไปจองภัตตาคาร
ครับ
โอ้โหภัตตาคารเต็ม
แน่นหมดละ
แน่นไม่จองก่อนภัตตาคารดังๆไม่มี
เอ่อต้องหาทางจองให้ได้
อ่าต้องจองก่อนแล้วเขา
ก็เหมือนคริสต์มาสของคนฝรั่งอะแหละ
ครับ
อืมอาจจะมีแลกของขวัญอาจจะมีการอวยพรกันว่ากันไป
อ่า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 ก็แต่จีนเขาไม่ได้ของขวัญนะครับ
อันนี้อืม อ้าวไม่มีของขวัญเหรอ
อั่งเปาไง
อ๋อจ่ายเงินอย่างเดียว
เออพอพูดในส่วนตัวนี่เป็นกุศโลบายที่ผมศึกษาเขานะเพราะอะไรเขาบอกว่าหรือให้ของขวัญอัว
อืม
ของขวัญชิ้นนี้อัวจะไม่จำเป็นอ่ะผมซื้อมือเถอะแปะให้แปะตรงแปะตรงก็มีอยู่แล้ว
มือถือมีหลายเครื่องแล้วไม่เอาแล้ว
เออแล้วถูกใจเปล่าก็ไม่รู้ถูกสีเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ชอบยี่ห้อนี้
ตังมาดีกว่ามึงเอาตังมาดีกว่าจบตังกูเนี่ยจะไปซื้ออะไรหรือกูชอบอะไรหรือกูงกเก็บตังไว้ดีกว่า
<laughs> อันนี้เป็นข้อดีกว่าเนาะ
ใช่เทศกาลตรุษจีนผมถือว่าคนจีนเขายิ่งใหญ่เขาแจกเงิน
อืมดี ครับ
เขาแจกเงิน
ครับ
นะครับ
ก็เป็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง
ครับ
นะฮะที่ต้องมีการแจกเงิน
โอ้ซองแดงปลิวกันให้ว่อนเลย
คราวนี้การแจกเงินนี่เขาก็แจกพนักงานด้วยเนาะถูกป่ะ
ก็แจกพนักงานด้วย
เขาแจกอั่งเปา
ธันวาเขาไม่จ่ายโบนัสเขามาจ่ายใกล้ๆตรุษจีนหมด
โอเค
อ่าจ่ายอั่งเปาใกล้ตรุษจีน
คราวนี้อั่งเปานี่เขาคิดเหมือนกับฝรั่งว่าเอาเอาไปหรือเอาไปสามเท่าเงินเดือนอย่างเงี้ยป่ะ
เหมือนกันถ้าพวกบริษัทส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกับว่าปีนี้จ่ายโบนัสสองเดือนจ่ายเขาไปไม่ได้จ่ายอั่งเปานะ
เหมือนกัน เออ ครับ
คือคือจ่ายเขาไปในเงินเดือนเหมือนกันบัญชีคุณ
ก็คือ ก็คือโอนเข้าบัญชี
โอนเข้าบัญชีแต่เขาก็จะมีอันหนึ่งบางทีเท่าแก่โอเค
เออ
ก่อนกลับบ้าน
อืม
เอาไปสองร้อยหยวนทีค่ารถค่าลากลับบ้าน
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของส่วนตัวส่วนตัว
อันนี้เป็นให้ต่อหน้าอ่า แล้วก็วันเปิดงานสำเพ็งก็มีมาแล้วให้อั่งเปา แต่ก็อาจจะนิดเดียวอีสื่อแบบเป็นพิธีแต่ตรงปีนี้ผมได้ยินว่ามีโบนัสสี่สิบเดือนนะ
ที่ไหนอ่ะ
เอเวอร์กรีน
อ๋อได้ใช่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  เพราะว่ากำไรเยอะไง
โอ้ย
ขึ้นค่าโอระวางมหาศาลเลยหลายเท่า
อ๋อ โอ้แต่ผมว่าใจปั้มนะจ่ายสี่สิบเดือนเนี่ย
มันเรื่องของภาษีเจ๊ก
อ๋อครับ
ถ้าไม่จ่ายเขาต้องไปเสียภาษีไปเสียภาษีก็ไปจ่ายพนักงานดีกว่าอันนี้เขาไม่ได้รักพนักงานขนาดนั้นหรอก
โดนภาษีอีกหนัก หักค่าใช้จ่ายดีกว่าโอเค โอเค ผมลืมคิดตรงนี้ไป
สี่สี่สิบเดือนเนี่ยมันมันเยอะมากเกินไปไงแต่ถ้าไม่จ่ายรัฐบาลเอาไป
ใช่ โดนรัฐบาลเยอะเลยอ๋อ
เออฉะนั้นเขาจ่ายลูกน้องลูกน้องรักบริษัท
โอเคจ่ายลูกน้องดีกว่าครับ
เป็นอย่างนี้ทุกบริษัทอย่างบริษัทใหญ่ๆนะสิบเดือนยี่สิบเดือนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยากจ่ายหรอก
ครับ ครับ
<laughs> กำไรมันเยอะเออผมเข้าใจหลักการตรงที่ว่าคุณไม่จ่ายคุณต้องเสียภาษี
มันกำไรเยอะอ่า หนัก
หนัก
อืม
เอาเงินที่เสียภาษีเนี่ยมาจ่ายมันลูกน้องสบายใจ
ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งสหภาพสหภาพนี่เขาจะดูกำไรไง
ครับ
คุณไม่จ่ายไม่ได้กำไรคุณเยอะไม่งั้นเราประท้วงเออมันมีหลายสาเหตุ
อ่าโอเค อ่าครับ อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตอนแรกผมจ่ายเวอร์จัง
เออเออ เวอร์จัง
ครับผมก็จะฝากความอวยพรไว้ในสุดท้ายนี้นะครับทั่วไปก็จะเรียกว่าซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกชายผมจะเน้นสุขภาพก็จะบอกว่าซิงที่เกียงคาง
เชิญครับ ยังไงก็แล้วแต่เราก็มองการไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์หลังจากนั้นแล้วเราก็ควรจะคิดถึงเรื่องอื่นๆด้วยโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
ครอบครัวมีโอกาสเจอหน้ากันก็
ครับ
ทำให้ความสัมพันธ์แนบแน่นเยี่ยมญาติก็เพื่อจะให้ความสัมพันธ์ไม่ขาดหายมันจะเสริมสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งของระบบเครือญาติและครอบครัว
ครับ ความสัมพันธ์ ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนต้องพึงนึกเสนอไว้ว่าทุกวันนี้เราอยู่ได้กันเพราะว่ามีคำว่าครอบครัวผู้สนับสนุน
ครับ
อย่าลืมครอบครัวนะครับก็วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราจะฝากทุกท่านว่าคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยคนเชื้อสายจีนที่เป็นคนไทยก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
อย่าลืมประเพณีวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษเราสร้างมาแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณเจกุยนะครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณแปดตรงครับสวัสดีครับ
ับ